สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตัดผมทรงรองทรงสั้นนะครับ สำหรับผมมีลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการตัดผมจะใช้เบอร์ 5 นะครับ ขึ้นเป็นเปิดข้างรองทรงสูงเลยนะครับ จะใช้เป็นนี่คือลูกค้าต้องการรองทรงสั้นนะครับ ผมจะเอาเทคนิคง่ายๆมาให้ดูนะครับ ผมจะใช้เบอร์ 5 เปิดขึ้นไปเลยครับ เปิดขึ้นไปเลย เบอร์ 5 เป็นเปิดข้างเลยนะครับ ใช้เปิดข้างขึ้นไปเลย เพื่อลดความยาวลงก่อนนะครับ ด้านหลังก็เป็นรองทรงสูงแล้วนะครับ ไถขึ้นไปเลย เป็นการขึ้นกรอบทรงนะครับ เปิดขึ้นไปเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ไถตรงๆขึ้นเลยนะครับ ตรงขึ้นเลย ไถในรูปแบบเปิดข้างรองทรงสูงนะครับ ไถในรูปแบบเปิดข้างรองทรงสูง ลดเนื้อผมให้สั้นลงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแต่งทรงทีหลังนะครับ ลูกค้าต้องการรองทรงสั้นนะครับ รองทรงสั้นเราจะตัดต่ำกลางสูงได้หมดนะครับ ขอให้สั้นนะครับ วันนี้ผมจะเลือกตัดเป็นรองทรงสูงสั้นนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าจะได้ไม่ยาวง่ายนะครับ จะได้นานๆตัดทีครับ ขึ้นทรงด้วยเบอร์5ครับนะครับ คือขึ้นกรอบทรงเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บรายละเอียดเลยครับ รายละเอียดผมจะเก็บด้วยเบอร์1นะครับ เบอร์1ก่อน เบอร์1ขึ้นถึงขอบตรงนี้นะครับ รอบเลยครับ ขึ้นประมาณรองทรงนะครับ ประมาณรองทรงธรรมดานะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ รอบเลยครับ มุมนี้ก็แบบนี้นะครับ มุมนี้ มุมนี้ก็เอียงนะครับ เอียง เป็นลักษณะนี้นะครับไปแบบนี้นะครับ ขอบประมาณนี้รอบไปนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ รอบเป็นรองทรงมาแล้วครับคมนิดนึงครับ นะครับ จะเป็นมาแบบนี้รอบเลยนะครับ ต้นเราแอร์ขึ้นอีกลูกนะเป็นอีกขีดนึง นะครับ จะเป็นขึ้นเป็นกรอบรองทรงนะครับทีนี้ครับ ถนนครับ ต้องตามครับต้องตาม เผยมือให้ได้นะครับ ถ้าเผยมือไม่ได้มันจะเป็นขอบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องเดินรอบไปฝั่งนั้นดูส่วนนี้คือขึ้นทรง เบอร์1ไว้ก่อนนะครับ อีกชิ้นนี้นะครับพี่แต่ว่านานหน่อยนะครับ หลังจากขึ้นเบอร์1แล้วผมจะเอา 1.5 นะครับ มาเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมเฉพาะขอบนะครับ เก็บเฉพาะขอบนะครับ นะครับเริ่มกลมกลืนขึ้นแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เก็บเฉพาะขอบนะครับ เก็บรอบๆแล้วครับขอบ รอบเลย นะครับ จากเบอร์1ครึ่งเก็บมารอบแล้วก็เอาเบอร์2นะครับเชื่อมนะครับ เบอร์2เชื่อมกันไปอีกนะครับจนกว่าจะกลมกลืนนะครับ เก็บขอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นอยู่ในรูปแบบรองทรงสูงนะครับ ค่อยลบขอบนะครับจนกว่าจะกลมกลืนนะครับค่อยขยับไปนะครับ พอเริ่มได้ก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ ช่วงเบอร์2ผมเผยแล้วผมจะปรับฟันช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าให้มันกลมกลืนขึ้นไปครับ ปรับฟันเชื่อม ขอบเริ่มหายแล้วครับเริ่มขอบเบอร์2มาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะรอบนะครับ ปรับฟันเชื่อมนิดนึงครับ จะได้กลมกลืนครับ นะครับนี่คือเรียบร้อยนะครับ สำหรับขึ้นกรอบทรงแล้วครับแล้วก็เก็บรายละเอียดแต่ผมจะเอาด้านข้างนะครับด้านค่อนขอบขาวกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เบอร์0นะครับ เบอร์0นะครับ ไถมาถึงตรงนี้นะครับเบอร์0แล้วก็เผยนะครับ ด้านข้างเราจะเอาขาวก็ได้หรือไม่ขาวก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเอาขาวครับเพราะว่าลูกค้าต้องการสั้นนะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ดูนะครับตอนดีนะครับ แล้วก็เผยนิดหน่อยครับแล้วก็ปรับฟันช่วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอียงนะครับเอียง ตอนนี้ยังปรับฟันอยู่นะครับเอียงเก็บขอบช่วงนี้ครับ ปรับคืนครับเก็บให้เกลี้ยงนะครับ นี่ครับปรับฟันนะครับเก็บช่วงขอบก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ปรับฟันเวลาเราเผยมันอาจจะเป็นขอบนะครับเราต้องปรับฟันช่วยครับ ตอนเผยนะครับ ปรับฟันเผยก่อน แล้วก็ปรับคืนมาครับเอาให้เกลี้ยงครับช่วงนี้ครับ ปรับฟันเผยนะครับ แล้วก็ปรับเฟืองเก็บให้เกลี้ยงครับ ด้านขอบครับ ตัวนี้ขอบฟันเอียงแบบนี้นะครับ อันนี้ครับปรับเบอร์ 0นะครับ เบอร์ 0ไถมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับฟันเผยนะครับ ช่วงด้านล่างนะครับเราต้องใช้มีดโกนออกทีหลังนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอน ต่อไปครับ เอาเบอร์ 0.5 ครับ มาเก็บหลังจากที่เราเอาเบอร์ 0 มาไถแล้วครับ 0.5 เก็บขอบนิดนึงครับ เพื่อแต่งให้กลมกลืนกันนะครับ แต่งนิดเดียวนะครับ เพื่อให้กลมกลืนกันนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ช่วงนี้ ถ้าอยากให้กลมกลืนกว่านี้ก็เราต้องเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับ ไล่ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ตามที่ผม ไล่ตอนแรกครับ ไล่ย้ำๆครับ ตอนนี้เก็บรายละเอียดก่อนนะครับ ให้กลมกลืนก็พอนะครับ เริ่มสวยแล้วครับ ข้างให้กลมกลืนพอ คือเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการซอยด้านบนนะครับ มาดูรอบๆครับตรงนี้คือขั้นตอนขึ้นทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการซอยด้านบนครับ อยู่ด้านบนเปิดรอบไป หลังโทรศัพท์อยู่ก็คือสมมติว่า ขั้นตอนการซอยด้านบนนะครับ ผมจะฉีดน้ำนิดหน่อยนะครับ อย่าฉีดเยอะมากนะครับ ด้านบนเอา ช่างใหม่อาจจะไม่รู้นะครับว่า ถ้า รองทรงสั้นจะเอาไว้ประมาณไหนครับด้านบน คือผมจะเอา ไว้ประมาณนี้นะครับ3 นิ้วตั้งขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็ตัดเลยครับนี่คือเกณฑ์ที่ผม ตัดประจำนะครับถ้ารองทรงสั้นผมจะเอาเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ3 นิ้วตั้งขึ้นแล้วก็ตัดเลยครับ ถ้าลูกค้าบอกเอาออกนิดเดียวแล้วก็ออกนิดเดียวนะครับ นี่คือต้องการสั้นนะครับ ผมจะทำเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ3 นิ้วเรียงขึ้นแล้วก็ตัดเลยนะครับ แล้วก็ไล่ให้เท่ากันทั่วหัวเลยครับทีนี้ครับ นะครับ3 นิ้วครับช่อที่เราตัดตอนแรกครับตัดเชื่อมไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับหลักๆก็จะซอย ซอกกลางแล้วก็ซอกขอบสองข้างนะครับเชื่อมให้เข้ากันนะครับ รายละเอียดอีกรอบนึงครับ เช็คอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ความสวยงามนะครับ หลังจากที่เรา ซอยด้านบนแล้วเราก็มาเก็บด้านหน้านะครับ บางเส้นจะยาวเกินไปครับเราต้องแต่งนิดนึงนะครับ ไม่ให้ยาวโผล่เกินไปนะครับ นี่ครับ ตัดเสร็จแล้ววีเช็คด้านหน้าแบบนี้ทุกครั้งนะครับบางทีบางเส้นจะยาวเกินไปครับเราก็เล็มปลายออกนะครับ หลังจากเรา ซอยความกำหนดความยาวได้แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือใช้ฟันปลานะครับ ฟันปลาสับ ขอบนะครับ ช่วงที่เป็นขอบนะครับ สับให้ทั่วนะครับช่วงไหนบางก็ไม่ต้องสับนะครับสับแต่ช่วงหนาๆนะครับ สับให้ทั่วเลยนะครับสับให้ทั่วเลยช่วงบางไม่ต้องสับนะครับ สับแต่ช่วงเป็นก้อนก้อนหนาๆนะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปต้องกันนะครับ กันขอบ ผมจะใช้ตัวกันขอบของ 70 ปีนะครับกันนะครับ แต่รายละเอียดผมจะเก็บอีกทีนึงครับ เพราะว่าผมทำให้ดูพอคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ใช้เวลานานเกินไปกันขอบนะครับ กันขอบสวยๆนะครับ กันเป็นแนวไว้ก่อน อันนี้ผมสั้นนะครับ ผมเบอร์ 0นะครับ อาจจะกันไม่ชัดมากนะครับ แต่เราต้องดูรอยกันไว้นะครับ ถ้าเบอร์ 1จะกันได้คมกว่านี้อีกนะครับ นี่คือผมเบอร์ 0นะครับ กล้องมาด้านนี้กล้องมาด้านนี้ นะครับ อันนี้คือกันขอบเบอร์ 0เลยนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีรอยกันอยู่นะครับ ถ้าเบอร์ 1จะกันได้คมกว่านี้มากครับ นี่เรากันเพื่อเป็น ทางเพื่อใช้มีดโกนนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใช้มีดโกนนะครับ เดี๋ยวนะครับขอลงมีดโกนก่อนนะครับ ได้ดูขั้นตอนการโกนด้วยครับ ขั้นตอนการโกนนะครับ โกนทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนึกถึงใบมีดโกนยิลเลตนะครับ ต้องโกนด้วยใบมีดโกนยิลเลตครับ ใบมีดโกนที่มีความคมนะครับ และก็มีประสิทธิภาพสูงมากครับ ใช้งานดีครับรุ่นนี้ครับ กล่องละ130ถึง150 บาทนะครับ ใบมีดโกนหักง่ายมากครับ ครับ หักง่ายมาก ก่อนโกนผมจะทาเจลก่อนนะครับ ทาเจลตามขอบที่เรากันไว้นะครับ เป็นเจลจัดเจลนะครับ มีเนื้อใสนะครับ ใช้ดีมากครับรุ่นนี้ ทาก่อนนะครับ ที่จริงเราจะไถขาวๆขึ้นมาสูงก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ ก่อนโกนเราต้องหาผ้านะครับ หาผ้าเศษนะครับ นี่เป็นผ้าเย็นนะครับ กลับมารอ เช็ดใบมีดโกนนะครับ อย่าลืมนะครับใบมีดโกนจิลเลตใช้ดีครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ คมมากครับรุ่นนี้ กันตามขอบเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ เพื่อนๆก็เอาให้เนียบๆนะครับ เวลาทำ ครับคมมากครับ เห็นไหมครับ สุดยอดเลย ขนตามหูก็กันออกให้หมดนะครับ จะได้ดูเรียบร้อยนะครับ คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำให้ ดูแบบเข้าใจเลยนะครับ อาจจะช้าหน่อย ดูซ้ำๆนะครับทำบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับ ครับเศษขนตามคอเอาให้หมดนะครับ โกนออกให้หมดนะครับ
ตอนนี้ก็คือลูกชายให้ทะเล
ขนตามหูกันออกให้หมดนะครับ
ทำเอง ได้เองเสียเอง
ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ ดูรอบๆครับดูรอบๆช้าๆครับดูรอบๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองทรงสูงนะครับ รองทรงสั้นนะครับ ตัดในรูปแบบรองทรงสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ